นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทานังเทติสีรังรักขติ ภาวนานังภาเวตวา เอกโจสขังคัจฉติเอกโจโมขังคัจฉตินิสังสยันติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องปฏิการเฉลิมฉลองศรัทธา ท่านทั้งหลายที่มีในพระพุทธศาสนา ที่ตั้งใจเพื่อจะสดับซึ่งโอวาทานุสาสนี คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องบำรุง ศรัทธาภาษาทะความเชื่อความเลื่อมใสให้พิญโยภาวะยิ่งยิ่ง เมื่อพวกเราทั้งหลายเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพากันขวนขวายแสวงหา ธรรมะที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของตนบำเพ็ญกุศลตามลำดับ นับตั้งแต่การก่อนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ท่านทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญการกุศลมามากมายก่ายกอง มาตว่าจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีสมาธิก็ดี ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีท่านทั้งหลายก็ได้พากันบำเพ็ญมาแล้ว ก็นับว่าไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นที่เชื่อได้ว่าเราทั้งหลาย จะไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ เบื้องหน้าแต่ชีวิตนี้ได้เสร็จคือหมายความว่าเบื้องหน้าแต่ชีวิตนี้ได้หมดไปแล้วเราก็จะต้องไปสู่สวรรค์ ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงว่า พุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิชันติอปายภูมิง มนุสสังเทหังเทวกายังปุเรศามิติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้ายึดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้ว เบื้องหน้าแต่ชีวิตนี้หมดไปเขาย่อมไม่ไปสู่อบายภูมิ เมื่อละจากกายนี้แล้วเขาก็จะได้ไปรับซึ่งกายอันเป็นเทพหรือเรียกว่าเทวดาเป็นต้น เมื่อเราไปเกิดในชั้นเทวดาหรือเรียกว่าชั้นสวรรค์แล้วมีความสุขมีความสบาย สามารถที่จะมองเห็นกุศลกรรมต่างๆที่ตนได้กระทำมาแล้ว แม้ในชั้นสวรรค์ก็สามารถที่จะบำเพ็ญการกุศลต่างๆได้ มีการ ที่จะบำเพ็ญกุศลที่มีศรัทธา เมื่อเกิดศรัทธาแล้วในชั้นสวรรค์ก็สามารถที่จะส่งเสริมบุญกุศลของตน ให้พิญโยภาวะยิ่งยิ่งไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจงพากันดีใจหรือภาคภูมิใจของตนเถิดว่า เราได้พากันบำเพ็ญหรือดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องแล้ว เราก็ไม่ต้องเสียใจแม้เราจะไปประสบสิ่งต่างๆ ที่มันไม่ถูกใจ หรือเราไม่ต้องไปเสียใจในเมื่อเราพลัดพรากจากของรักของชอบใจ หรือเราก็ไม่ต้องไปเสียใจที่ว่าเราแก่ลงไปแล้ว เราก็ไม่ต้องเสียใจว่าเราก็ใกล้ที่จะถึงแก่ความตายแล้วอย่างนี้ ทำไมจึงไม่ต้องเสียใจก็เพราะว่าเราได้ทำบุญกุศลไว้เพียบพร้อมแล้ว คือเราพร้อมแล้วที่เราจะเดินทางออกจากนี้ไปสู่ที่โน้น ในเมื่อเสบียงของเราพร้อมแล้วเรามีเงินพร้อมที่จะใช้จ่าย เรามีสิ่งของพร้อมที่จะใช้จ่าย เมื่อเราจะเดินไปไหนทั่วพิภพ เราก็ไม่ต้องอนาทรร้อนใจ ว่าเราจะไม่มีเงินทองที่จะจ่ายหรือเราจะต้องอดตายอย่างนี้ ก็เพราะเหตุที่ว่าเรามีเสบียงพร้อมแล้ว เช่นเดียวกันกับที่เราให้ทานแล้วเราพากันรักษาศีลแล้วเราพากันภาวนาแล้ว ถึงอย่างไรก็ตามแม้เราจะมีลูกมีหลาน หรือมีครอบครัว ลูกหลานครอบครัวเหล่านั้นก็สามารถที่จะมา บำเพ็ญกุศลร่วมกับเราได้ ในเมื่อโอกาสที่เราจะแนะนำคนอื่น เราก็พยายามที่จะแนะนำญาติของเราก่อน และจากนั้นก็พยายามที่จะแนะนำบุคคลผู้อื่นให้กว้างขวางต่อไป ทั้งนี้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความมีเมตตาในจิตใจของเรา ซึ่งไม่ต้องหวงธรรมะไว้แต่เฉพาะตัวของเราเท่านั้น เราจะให้ทานแต่เฉพาะตัวเราหรือเราจะรักษาศีลเฉพาะตัวเรา เราจะภาวนาเฉพาะตัวเราอย่างเดียว เราก็ยังขาดเมตตาธรรมอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เรารู้จักผู้ใดที่เราได้เคยสนิทสนม เราก็ควรที่จะแนะนำคำสั่งสอนหรือวิธีการให้แก่เขาเหล่านั้น เพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา หลังจากที่เราดับขันธ์คือหมายความว่าเราตายไปแล้ว คนข้างหลังที่เป็นลูกหลานคนข้างหลังที่เป็นญาติมิตร เขาก็จะสามารถปฏิบัติศาสนกิจเช่นเดียวกันกับเรา เขาก็จะได้รับหิตานุหิตประโยชน์เช่นเดียวกันกับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายตัวของเรานี่แหละที่ท่านเรียกว่าเป็นตัวบุญ ใครพากันถามอยู่เสมอเสมอว่าบุญมันเป็นตัวอย่างไร ความจริงแล้วนั้นตัวเราร่างกายจิตใจอันนี้แหละกันเรียกว่าเป็นตัวบุญ ถ้าหากว่าร่างกายและจิตใจนี้ไม่มีเราจะมาวัดได้อย่างไร เราจะรักษาศีลได้อย่างไร เราจะภาวนาได้อย่างไร เราจะบวชเป็นพระเป็นเณรได้อย่างไร เราก็บวชไม่ได้เราก็มาจำศีลภาวนาไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีร่างกายและจิตใจอันนี้ เพราะฉะนั้นร่างกายและจิตใจอันนี้จึงเรียกว่าเป็นตัวบุญ ที่เป็นตัวประสานงานหรือเรียกว่าเป็นตัวบุญที่ เป็นผู้ที่สามารถที่จะก่อให้เกิด คือสามารถที่จะก่อให้เกิด สิ่งที่ดีในพระพุทธศาสนานานับประการ สุดแล้วแต่ว่าเจตนาของจิตใจของเรา เมื่อมีเจตนาของจิตใจของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะกระทำ คือร่างกายอันนี้ก็สามารถที่จะกระทำได้ เพราะการแบ่งบุญกุศลหรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญกุศลนั้น ก็มีหลายๆอย่างที่จะให้เราพากันกระทำถูกต้องตามอัธยาศัย เราจะสร้างกุฏิ เราจะสร้างศาลา เราจะสร้างโบสถ์วิหาร เราจะสร้างเจดีย์พระมหาเจดีย์ เราจะสร้างพระพุทธรูป เราจะสร้างกฐิน เราจะสร้างผ้าป่าบังสกุล เราจะสร้างจีวรแก่พระสงฆ์ เราจะสร้างบาตร เราจะสร้างรองเท้า เราจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็สามารถทำได้ในเมื่อเจตนาเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นเรื่องของบุญ เรียกว่าเป็นสิบ่อให้เกิดซึ่งบุญต่างๆเหล่านี้ และบุญต่างๆเหล่านี้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีเจตนาที่สวยงาม เพราะว่าเจตนาที่เกิดขึ้นจากจิตนี้ ถ้าหากว่าเจตนาไม่สวย บุญกุศลต่างๆก็พลอยจะไม่ค่อยจะสวยไปด้วย ถ้าเจตนาสวย บุญต่างๆก็จะมีความสวยงดงามไปด้วย ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ตรัสถึงเจตนาสามประการ ผู้ที่จะมาสร้างกุศลให้สวยงามนั้น ต้องมีเจตนาดีสามประการด้วยกัน เจตนาดีสามประการคือปุพพเจตนานั้นหนึ่ง มุญจนะเจตนานั้นหนึ่ง อปราประเจตนานั้นหนึ่ง ปุพพเจตนานั้นได้แก่เจตนาในเบื้องต้น ว่าเราอยากจะทอดกฐิน ว่าเราอยากจะสร้างกุฏิ ว่าเราอยากจะสร้างเจดีย์พระมหาเจดีย์ เมื่อเจตนาในเบื้องต้นเกิดความเลื่อมใสไม่เคลือบแคลง ว่าเราจะบริจาคออกไปด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เรียกว่าบริสุทธิ์ในเบื้องต้น เจตนาที่หนึ่ง คือไม่มีสิ่งที่เคลือบแฝงว่า เราไปทำบุญนี้ต้องการเมื่อทำบุญ20 บาทหรือ100 บาท ต้องการอยากได้ตั้งล้านตั้งแสน อย่างนี้เขาเรียกว่าเจตนาไม่สวย หรือเรียกว่าเจตนาไม่ค่อยบริสุทธิ์ หรือว่าทำบุญนี้ก็ต้องเอาหน้าซะหน่อย มิฉะนั้นแล้วการทำบุญของเรามันก็เหมือนจมลงน้ำ อันนี้ก็เรียกว่าเจตนาก็ยังไม่ค่อยดีนัก บางคนก็ เมื่อจะไปทำบุญทั้งที ก็หาวิธีการให้มีความวุ่นวายด้วยประการต่างๆเรียกว่ากุศโลบาย อันนี้ก็ไม่สวยไม่งาม ก็เรียกว่าเจตนาในเบื้องต้นไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าหากว่าปัดทิ้งเหล่านี้ออกไปแล้ว <coughs> มีเจตนาในการที่จะบำเพ็ญกุศลเหล่านี้ โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดตอบแทน เพียงเมื่อกระทำลงไปแล้วบุญกุศลก็ย่อมเป็นบุญกุศลโดย เต็มที่ 100% เขาเรียกว่าปุพพเจตนาบริสุทธิ์แล้ว <coughs> และเมื่อ ปุพพเจตนาบริสุทธิ์เราก็นำปัจจัยนี้ไปบริจาค ในขณะที่เราบริจาคนั้นเราก็คิดเหมือนกันกับเดิมว่า เราบริจาคนี้เพื่องานพระพุทธศาสนา เราบริจาคนี้ เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เราบริจาคนี้เราไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดตอบแทน นอกจากว่า ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นก็เรียกว่ามุญจนะเจตนา ในขณะบริจาคจิตของเราก็บริสุทธิ์ อัปปราประเจตนา คือเมื่อบริจาคแล้วก็ไม่เดือดร้อนภายหลัง บางคนบริจาคไปแล้วก็เกิดความเสียดาย ว่าเราบริจาคไปตั้งเยอะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มาเสียใจภายหลัง ผู้นั้นก็เรียกว่า ได้บุญแต่ก็ไม่มาก คือตัดทอนบุญลงไปเขาเรียกว่าบุญไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น อัปปราปราเจตนานั้นเมื่อบริจาคไปแล้วเกิดความดีอกดีใจ มีความรื่นเริงบันเทิงใจ อย่างนี้เรียกว่าอัปปราปราเจตนาก็บริสุทธิ์อีก ถ้าหากว่าบุคคลผู้ใด บริจาคด้วยเจตนาสามประการบริสุทธิ์แล้ว บุคคลผู้นั้นท่านเปรียบเหมือนกันก็หว่านพืชลงไปในหรือเรียกว่าดำนาลงไปในที่ลุ่มและมีปุ๋ยมีน้ำสมบูรณ์ ข้าวนั้นก็จะเป็นต้นออกรวงมาเต็มที่ เรียกว่า ข้าวเมล็ดหนึ่ง ต้นข้าวต้นหนึ่งออกรวงออกมามันก็นับเม็ดไม่ถ้วน นี่เรียกว่าแผ่อานิสงส์ คือความบริสุทธิ์ในเจตนาสามประการนี้ เป็นสิ่งที่บ่งบอก ถึงความเจริญหรือความที่บุคคลผู้นั้นจะได้กุศล มากมายเพิ่มขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเมื่อเราจะสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว เราอย่าพากันไปเสียดายภายหลัง เราอย่าพากันไปใช้กุศโลบายต่างๆ ที่จะทำให้เกิดบุญกุศล ถ้าหากว่าทำเช่น บริสุทธิ์เช่นที่เราพากันบำเพ็ญมาแล้วด้วยเจตนาที่ดี เราก็จะเป็นผู้มีอานิสงส์มากมาย องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสว่า ทานังเทติการให้ทานก็ดี สีรังรักขติการรักษาศีลก็ดี ภาวนานังภาเวตวา การเจริญภาวนาก็ดี เอกโจสขังคจติ บางพวกก็จะไปสู่สวรรค์ เอกโจโมกขังคจติ บางพวกก็จะไปสู่พระนิพพาน นิสังสยันติ ข้อนี้ไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลที่เรียกว่าเจตนาสามประการนั้น เราควรจะต้องกำหนดจดจำเอาไว้ เพื่อที่การบำเพ็ญกุศลของเราจะไม่เกิดความด่างพร้อยขึ้น และจะไม่เกิดความ วิปฏิสารคือความเดือดร้อนในภายหลัง เนื่องจากการบำเพ็ญกุศลนั้น บางคน บำเพ็ญกุศลไปแต่ว่าก็เกิดความโกรธไป เมื่อเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็เป็นคนขี้เหร่ หรือเรียกว่าเป็นคนที่ มีร่างกายไม่สวยงามอย่างนี้เป็นต้น ท่านจึงได้ยกตัวอย่าง นางปตจารี นางปตจารีนั้น เป็นหญิง เป็นคนที่ปั้นหม้อขาย ในวันหนึ่งพระปัจเจกโพธ เดินมาบิณฑบาต ดินเหนียวท่านจะเอาไปทำกุฏิ นางก็มีความโมโหว่า พระนี่มายืนอยู่ได้ตั้งนานไปก็ไม่รู้จักไป แต่ในที่สุดนางก็เกิดศรัทธาว่า พระนี่ถ้าเราทำบุญด้วยอานิสงส์คงจะได้เยอะ ว่าแล้วนางก็ จึงได้ ไปปั้นดินเหนียวมาก้อนหนึ่ง แทนที่นางจะบรรจงใส่บาตรให้สวยงาม เหมือนกันกับคนอื่นๆ เพราะความโมโหมีอยู่ในใจ นางจึงได้โยนก้อนดินเหนียวนั้น ในระยะไกลให้ไปตกในบาตร แต่พระปัจเจกท่านก็เก่งพอสมควร ท่านก็เอาบาตรรับดินเหนียวไว้ได้ แล้วท่านก็เอาไป ทำ กุฏิของท่านตามที่ท่านต้องการ นางปตจารีนั้น ต่อมา เกิดมาอีกหลายชาติ แล้วนางก็ มีเงินทองใช้สมบูรณ์มีบ้านอยู่สมบูรณ์ แต่ร่างกายไม่เคยมีความสวยงาม ปากก็เบี้ยวหน้าก็เบ้ แขนก็สั้นข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น อยู่มาวันหนึ่ง นางปตจารีนี่ <coughs> ไปเล่นสงกรานต์คล้ายๆกับการเล่นสงกรานต์อย่างนั้น ในการเล่นมหกรรมเช่นนั้นก็มีพระเจ้าแผ่นดิน ปลอมตัวเป็นประชาชนธรรมดา มาเล่นสงกรานต์กับเขาด้วย พระเจ้าแผ่นดินนั้นได้ไปแตะเนื้อต้องตัวกับหญิงหลายคนที่มาเล่นอยู่ในนั้น จำเผอิญมือของพระเจ้าแผ่นดินที่ปลอมตัวนั้น ไปสัมผัสกับร่างกายของนางปตจารี ก็รู้สึกว่าเกิดความรักขึ้นมาในทันที คือแสดงว่าร่างกายของนางปตจารีนั้น มีความ หมายถึงว่าเกิดขึ้นจากบุญ ที่นางปตจารีได้ถวายดินเหนียวแก่พระปัจเจกโพธิในชาตินั้น นางได้อานิสงส์ว่าร่างกายของนางนั้นจะมีสัมผัสที่ดีที่สุดไม่เหมือนกันกับหญิงอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าแผ่นดิน จำหน้าจำตัวได้แล้วก็เพราะกลางคืนมองไม่ถนัด จึงชี้ให้ราชบุรุษนั้นหมายตัวนางปตจารีไว้ แล้วก็ จึงให้รับสั่งให้เรียกนางปตจารีเข้าไปในวัง เมื่อนางปตจารีเข้าไปในวังพระเจ้าแผ่นดินเห็นรูปร่างเข้าไปแล้วก็โอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้ ต่อมาพระเจ้าแผ่นดินจึงไม่เชื่อว่านางปตจารีจะมีสัมผัสที่ดี จึงได้ให้ผู้หญิงนี่ร่างกายสวยๆมาประมาณ100 คน แล้วก็เอานางปตจารีนี้ปะปนไปกับผู้หญิงนั้นจำนวน100 คนในจำนวน100 คนนั้น แล้วก็เอาม่านเนี่ยปิด แล้วพระเจ้าแผ่นดินก็จะ เอามือนี้เข้าไปจับผู้หญิงทีละคนละคน เพื่อที่จะให้รู้ว่า สัมผัสที่ พระองค์ได้สัมผัสเมื่อคืนนั้น มันเป็นสัมผัสอันใด พระเจ้าแผ่นดินได้จับไปตลอดทั้งหมด100 คนนั้น ในที่สุดก็มาจับร่างกายของนางปตจารี แต่พอมามือมาสัมผัสร่างกายของนางปตจารีเท่านั้นก็เกิดความรักขึ้นมาทันทีก็แสดงว่าสัมผัสอันนั้นถูกต้อง ในที่สุดนางปตจารีก็ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดิน อานิสงส์แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ ให้เกิดขึ้นซึ่ง ความดีต่างๆแต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์ ของการกุศลต่างๆนั้น ก็จำเป็นจะต้องยกเอานางวิสาขานี้ เป็นบรรทัดฐาน หรือเรียกว่าเป็นตัวอย่าง นางวิสาขานั้นเมื่อเวลาจะทำบุญนี้ก็น้อมตัวตนลงไป กราบงาม3 ครั้งกว่าจะใส่บาตรได้ หรือกว่าที่จะประเคนของได้ก็ต้องน้อมตัวลงไป เมื่อจะกล่าววาจาทำบุญกุศลต่างๆก็กล่าววาจาด้วยความไพเราะ ในที่สุดนางวิสาขานั้นก็ได้มาเป็นมหาเศรษฐี และการเป็นมหาเศรษฐีนั้นนางวิสาขาก็มีความสวยงาม คือมีร่างกายที่สวยงามที่สุดในสมัยนั้นคือในยุคนั้น หมายความว่านางวิสาขานั้น ก็ได้เป็น ผู้งามเรียกว่าเบญจกัลยาณี คำว่าเบญจกัลยาณีนั้นก็คืองาม5 ประการ นางวิสาขานั้นแม้ว่าจะอายุ120 ปีผมก็ไม่งอก ร่างกายก็ไม่เหี่ยวเหมือนคนอื่นๆนางวิสาขานั้น งาม5 ประการคืองามผม ผมของนางวิสาขานั้น ไม่ต้องชำระ ล้างก็ไม่เหม็นสาบ และไม่ จะเป็นเงาขลับอยู่ตลอดเวลา ผิวของนางวิสาขานั้นก็ขาวเหมือนดอกกันนิกา กระดูกของนางวิสาขานั้นเขาเรียกว่าอธิกริยานังก็ไม่ผุดออกมาเป็นข้อข้อ วัยยะกัลยาณังงามวัยนั้นนางวิสาขามีลูกถึง20 คนแต่ก็เหมือนไม่มีลูก เมื่อเวลาที่ลูกโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว เดินปะปนกันไปอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่เป็นลูก อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แนะนำพวกเราให้พากันบำเพ็ญกุศลนั้น ก็เพื่อที่จะให้เราเกิดไปมีความสุข ก่อนแต่ที่เราจะถึงซึ่งพระนิพพาน การที่พวกเราพากันมาเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนานี้ เราก็จะต้องถือว่าในที่สุดถึงที่สุดเราก็จะต้องไปถึงพระนิพพานด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าจะช้าหรือจะเร็วกว่ากันนั้น เท่านั้นเองแท้ที่จริงแล้วก็จะต้องไปถึงพระนิพพานด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ในการที่พวกเราท่านทั้งหลาย มาบำเพ็ญหรือเป็นพุทธศาสนิกชนนี้ ก็ขอให้พากันพยายามปฏิบัติความดีที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาตามศรัทธาของตน และพากันระมัดระวังความโกรธ เวลาที่เราจะทำบุญกุศลต่างๆอย่าให้ความโกรธมันเกิดขึ้น เวลาเรามารักษาศีลก็อย่าให้ความโกรธมันเกิดขึ้น เพราะว่าความโกรธที่เกิดขึ้นมานี้มันเป็นอันตราย คือเป็นอันตรายของการกุศลต่างๆเราระงับมันไว้ พยายามที่จะให้จิตของเราเป็นกลาง พยายามปฏิบัติความดีนี้ ให้ ตรงต่อคำสั่งสอนของพระพุทธองค์โดยแท้ เมื่อเรากระทำได้เช่นนี้การเวียนว่ายตายเกิดของเรา ก็ไม่ต้องไปเกิดในที่ลำบากยากเย็น ถ้าเราเกิดไปมีความโลภจนเกินไป มีความโกรธเลอะเทอะมีความหลงวุ่นวายไม่เข้าใจธรรมะ ในที่สุดเราก็จะต้องไปนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง แล้วกลับคืนมาเกิดมนุษย์บ้างอะไรก็เป็นไปอย่างนั้นมันก็เป็นความลำบากอย่างยิ่ง แต่ถ้าเราพากันมีสติสัมปชัญญะ มีความตั้งใจที่ ดีที่สุดพยายามละสิ่งเหล่านั้นไปได้ แล้วเราก็ มีความดีคือกุศลอยู่ที่ตัวของเราเป็นระยะเวลาไป ในที่สุดเราก็จะต้องพบความสำเร็จในชีวิต แม้จะเกิดแก่เจ็บตายก็เกิดแก่เจ็บตายด้วยความสุขสบาย แม้จะเกิดไปในชาติใดฉันใดเราก็จะต้องมีความสุข เพราะเหตุที่เราบำเพ็ญกุศลดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้สดับรับรสซึ่งพระธรรมเทศนาที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมานี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงพากันน้อมนำไปพินิจพิจารณา เมื่อเห็นดีเห็นชอบประการใดแล้วก็จงพากันประพฤติไปตาม ก็จะประสบความสุขความเจริญงอกงามในธรรมวินัย คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทีภาราตรีการดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้